ไปครับเบิ่งเถียงนานี่ครับ โอ้ ทางนี้หว่านข้าว ใกล้เบิดแล้วตัวนี้ เจ้าของนาอยู่บ่น้อ ขออนุญาตเด้อครับ เจ้าของนาอยู่บ่ครับ นี่ล่ะ อ้ายผมขออนุญาตถ่ายเถียงนาได้บ่ครับ ขออนุญาตได้เด้อครับ นี่ครับโอ้เถียงนาใหม่
เออถึงงานจะหลายปีอยู่แล้ว
ครับ
ยังไทยไปที่ไหน
ถ่ายไปลง Facebook ครับ
เออ
โอ้ขออนุญาตเด้อพ่อครับ
เออเออ
พ่อว่ามัน โอ้ ปลูกกล้วยปลูกหยังอย่างดีเลยตัวนี้
อืม
ว่ามีโซลาร์เซลล์พร้อมบ่ครับพ่อ
ครับแม่นครับ
นี่ครับ เถียงนาใหม่อย่างดี ปลอดภัย ต้นไม้ครบ กล้วยก็ กล้วยก็มีครับ พริกก็มี โอ้ โอ้ใส่ตัว มานอนนาเสียบ่ครับ พ่อ
บ่มานอนดอก
<laughs>
จักสิมานอนเฝ้าหยังหั่น หมู่เพิ่นบ่มานอนแหมผู้เพิ่นมานอนเพิ่นก็มานอนอยู่ล่ะ
ครับ
เขาเจ้าเอาหัวไปทงนะอันนี้บ่เอาหัวไปบ้านก็เลยบ่ได้มานั่น
ครับ เห็นเถียงนา นำข้างทาง อันใดเก่าเก่าอันใดถูกใจก็ จอดรถลงไปหา
อืม
ถ่ายเถียงนาครับพ่อ
อืม
หาหาหม้องก็ไปเซาร่ม
อืม
ครับ ผมมาหาส่งของครับ ไปส่งของ ร้านพี่ติ๊กว่าหั้นครับ
อ๋อไปส่งของติ
ครับมาส่งปลาแห้งร้านพี่ติ๊กก็
บะอยู่ส่งเว้าเพื่อนร้านอยู่ปะไทยบ่ อยู่ไสไปส่งของ
มื้อ
ร้าน
มื้อนี้เขามาส่งร้านพี่ติ๊กครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเอาของก็อยู่ปะไทย
บ้านผมบ้านผมอยู่ฝาผนังบนหนองบัวลายพู้นน่ะพ่อ
อ๋อ
ครับ ผมมาแต่บ้านฝาผนังหนองบัวลายครับ
เป็นไงทางคุณผลดีบ่
มื้อเช้านี้ตกแรงคักครับเมื่อคืนนี้ก็ อยู่ซื่อๆก็กำลังสินอนเนาะตอนแรกดาวดาวมีดาวเด้บัดนี้ จักมาไสครับ
วานเขาแล้วเบิดละสิเขา
บึ้ม ทันได้หว่านอยู่ครับพ่อทางนี้เพิ่นหว่านกันเบิดแล้วเดะ
พากันวานไป
บ่ครับอยู่ทางบ้านของผมบ่ทันหว่านครับ
อืม ปีนี้เขาเจ้าวานหัวปีเนี่ย ผู้ลางคนก็สงกรานต์
เออแม่นครับเห็นหว่านเร็วแม่ไอ้ทะอยู่ศรีดาผมไปส่งของไปทางพู้นครับหว่าน
ผู้ลางคนก็มีน้ำเขาเจ้าก็ได้ขังน้ำหมดละ
ครับหว่านสิเบิดแล้ว
อืม
นี่ครับพ่อเลามาเกี่ยวหญ้า
อืม
งัวหลายตัวบ่ครับ
บ่ว่าหาหกโต
ครับ
ก็เลยมาส่องเบิ่งว่าช่วงบ่ายๆว่า ช่วงค่อนเที่ยงนี่ล่ะมันตกมันฮอดนาว่าซั่นเด้เลยมาส่องเบิ่งน้ำนาซั่นเด้
น่าจะตกเบิดมาถึงนี่อยู่นะตอนตอนตอนที่ฝนตกตอนเที่ยงน่ะผมอยู่พุทไธสงอยู่เลยพ่อ
อ๋อ
ครับ นี่ครับโอ้เถียงนาใหญ่อย่างดีเลย
นี่เจ้า
แปลนดีเย็นดี
ส่วนมากสิติดโซลาร์เซลล์ล่ะเสียบสุน้าล่ะเอาล้อๆนี่ถึงไปนี่
ครับ
เขาเจ้าเจาะน้ำพอได้ใส่ข้าวพอได้ปลูกของหน้าแล้ง
ครับว่าอยู่ผมเหลียวมาเอ้าเห็นไอ้นาเถียงนานี่คือ ร่มรื่นดีแท้มีต้นไม้หลายเนาะ
ครับปลูกไปเรื่อยๆล่ะ
โซลาร์เซลล์พร้อม ของพ่อก็เฮ็ดห้องน้ำไว้อย่างดี
เออเฮ็ดปีนี้ล่ะพอได้เข้าห้องน้ำนี่สนุก
ครับ
เวลาน่ะเข้าป่าอะไรก็ยุงหลาย
ห้องน้ำก็สะดวกสบายเนาะ
อืม พอได้ใช้ ไปอยู่ไสก็เฮ็ดห้องน้ำไว้ล่ะเพราะลำบากยามเข้าห้องน้ำ
ดีเลยพ่อเนี่ยสะดวกเราครับ
เฮ็ด หม้องใดก็เฮ็ดบ้านน้อยไว้หลังใดก็เฮ็ดไว้ตั่ว
ต้องมีห้องน้ำแม่นบ่ครับ <laughs>
ต้องมีห้องน้ำ เป็นบ้านน้อย
ครับ
สร้างเอาเบิดเป็นแสนกว่าพู้นละ
ครับ
แต่ว่าต้องมีห้องน้ำพอได้เข้าห้องน้ำไปหั่นก็เข้าห้องน้ำพู้น
แม่นครับอย่าให้ขาดครับ ไซนี่พ่อเอาไว้นาประจำเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
อันใด
ไซไหมครับ
โอ้ยไม่นี่ละ
เพราะว่าผมเห็นบางเถียงนาที่ผมไปถ่ายเนาะ
อืม
ก็มีไซแหน่มีซุ่ม
เออ
สักปลาแหน่
เขาสิไปนานี่แล้วก็มาฝนตกก็มานาเรื่อยอยู่นะ
ครับ ครับบางเถียงนาก็มีอันนี้เด้พ่อไอ้ อิหยังเกาะที่มันเป็นหม้องเก็บของอยู่ข้างเทิงไหมครับ
เออหาลางคนเขาก็เอามุ้งเอาเคียไว้นาพุ่นละอันเสียงเสียงใดดีเสียงดีแน่
ครับ ครับ
อันนี้บ่ค่อยมานอนนาดอก
บ่ ยามยามใช้ก็สะดวกเนาะเราบ่ต้องเอาเข้าบ้าน
บ่ได้ปลูกของหันปลูกของปลูกหยังก็สิได้นอนอยู่ล่ะ
ครับ
ปลูกบักแตงบักหยังจั่งซี้นะหน้าแล้งนะ นี่บ่ได้ปลูกของ